จักรยานพ่วงข้างแซงรถจักรยานยนต์อีกคันไม่พ้นเฉี่ยวชนกันจนล้มคว่ำเด็กชายชั้นอนุบาลได้รับบาดเจ็บ อีกรายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยถูกรถจักรยานยนต์อีกคันเกี่ยวจนล้มบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ตกลงกันได้ สับปะรดวังกระแจะเกิดโรคเหี่ยวเหตุไวรัสระบาด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขี่แซงรถจักรยานยนต์อีกคันแต่ไม่พ้นชนท่อไอเสียรถจักรยานยนต์อีกคันทำให้ล้มบาดเจ็บเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลวัย 4-5 ขวบตกลงจากรถเป็นแผลถลอกตามใบหน้าและลำตัว เมื่อเย็นวันนี้ร้อยตำรวจโทเลิศศักดิ์รัตนพิทักษ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบหมู่ 8 ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่จึงออกไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บทั้ง 3 รายโดย1ใน 3 นั้นมีเด็กชายวัย 4-5 ขวบชื่อว่าเด็กชายธนสินถาวรกิจและยังอยู่ในชุดนักเรียนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกที่บริเวณใบหน้าโหนกแก้มด้านซ้ายเป็นแผลถลอกขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังพบบาดแผลที่แขนขาและลำตัวบางส่วนซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ช่วยปฐมพยาบาลก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดพร้อมกับนายธนาโชติถาวรกิจอายุ 48 ปีบิดาของเด็กชายธนสิน นายบุญเลิศทรงแบนอายุ 55 ปีอยู่บ้านเลขที่ 18/2 หมู่ 2 ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100 สีบลอนด์หมายเลขทะเบียนกไก่สเสือวแหวน 187 ตราดบอกว่าขณะที่ตนเองนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์อยู่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างสองพ่อลูกยี่ห้ออีซูซุเบสสีแดงหมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิงขอไข่803ตราดได้ขี่แซงขึ้นไปทางขวาแต่แซงไม่พ้นทำให้ช่วงรถพ่วงได้ชนเข้ากับท่อไอเสียจนทำให้รถจักรยานยนต์ของตนเองเสียหลักล้มขมำ ส่วนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็ล้มคว่ำเช่นเดียวกันแต่โชคดีตนเองได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วร้อยตำรวจโทเลิศศักดิ์จึงได้ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงเจรจากันเองโดยขอให้เบิกค่าใช้จ่ายจากพรบ.เนื่องจากอาการบาดเจ็บไม่มากนัก
ไงผมว่าจะที่หน่อยเขาเกี่ยวผมไงผมเลยหงายท้อง ผมเลยหงายมันจะ
จักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันจนล้มบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เหตุออกจากซอยไม่ทันระวัง ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกหนึ่งรายสาเหตุเนื่องจากขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยไม่ทันระวังรถที่วิ่งมาทางตรงทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้น โดยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้คอควาย497ตราดได้ขับขี่ออกมาจากซอยเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนสายหลักซึ่งขณะที่ขับขี่อยู่นั้นมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิเบสหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงลอลิง87ตราดที่ขับขี่โดยนักเรียนโดยมีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยซึ่งเห็นว่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่ขี่ออกมานั้นได้หักหลบแต่ไม่พ้นทำให้รถจักรยานยนต์บริเวณแฮนด์ของรถจักรยานยนต์ได้เกี่ยวกันจนล้ม ซึ่งโชคดีที่มีผู้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้จึงได้แยกย้ายกันกลับไป สับปะรดวังกระแจะเกิดโรคเหี่ยวเหตุเชื้อไวรัสระบาดเกษตรจังหวัดบอกเป็นเชื้อไวรัสต้องทำลายต้นทิ้ง นายกนกใจรักนายกอบต.วังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดในตำบลวังกระแจะกำลังได้รับผลกระทบจากโรคผลเหี่ยวทำให้ได้รับผลกระทบจากราคาสับปะรดตกต่ำและทำให้เกษตรกรหลายรายได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเนื่องจากรายได้หลังจากการปลูกสับปะรดยังโหดแล้วยังส่งผลกระทบต่อต้นอื่นที่เมื่อติดโรคก็จะทำให้ลุกลามไปยังต้นอื่นๆได้อีก ทั้งนี้หากไม่มีการป้องกันหรือแก้ไขโดยเร็วอาจจะส่งผลกระทบต่อไร่สับปะรดมากกว่านี้
แต่มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งทางเกษตรได้อธิบายไปแล้วว่ามันมาจากแมลงนะครับ วิธีการให้ดีคือกำจัดแมลง แล้วก็ทำให้นั่นนะวันนี้ราคาสับปะรดเองอยู่ประมาณ5.20 บาท นะครับ ซึ่งถือว่าเกษตรกรได้ราคาดี แต่โรคที่เป็นโรคไวรัสเนี่ยมันจะ ถ้าไม่กำจัดเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะแพร่กระจายไปทำ ติดทั้งสวนได้ฉะนั้นถ้ามันติดทั้งสวนเนี่ยทำให้เกษตรกร ไม่มีรายได้จาก สับปะรดนะครับ วันนี้ก็เลยสอบถามทางเกษตรให้ทำได้3วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือกำจัดแมลง2ก็คือวิธีกำจัดมดนะครับ แล้วก็3ก็วิธีทำลายที่มันเป็นโรคเหี่ยวอยู่แล้วครับมันเป็นขณะนี้มันเริ่มมีการระบาด เบื้องต้นนะฮะถ้าไม่กำจัดไว้เนี่ยมันอาจจะระบาดไปไกลเพราะว่ามันเชื้อไวรัส สามารถระบาดได้เร็วครับ
<laughs> นายสมชัยธีระวงศกุล หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดกล่าวว่า โรคเขียวสับปะรดเกิดจากเชื้อไวรัสไม่สามารถรักษาได้ ทำได้เพียงการป้องกันเท่านั้น ซึ่งเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นเกิดจากต้นสับปะรดที่เป็นโรคและเกิดเชื้อไวรัส การป้องกันจะต้องกำจัดต้นที่เป็นโรคทิ้งออกจากไร่ เพื่อไม่ให้เป็นพาหะเพื่อนำไปสู่ต้นอื่นๆ ประการที่ 2 ต้องฆ่ามด หัวโตและมดคันไฟที่เป็นตัวแพร่เชื้อไปยังต้นอื่นๆ และ 3. ต้องกำจัดวัชพืชที่อยู่กับต้นที่ตายที่มีมาก ซึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยของมดคันไฟและมดหัวโต และประการสุดท้ายต้องตัดต้นที่เป็นโรคทิ้ง และนำไปกำจัดในพื้นที่อื่น เพื่อไม่ให้เชื้อกระจายไปยังต้นสับปะรดอื่นๆสำหรับเชื้อไวรัสนั้นไม่เกิดขึ้นที่ตำบลวังกระแจะเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปยังพื้นที่อื่นๆ และอำเภออื่นๆด้วย ดังนั้นเกษตรกรต้องหมั่นดูแลอย่างใกล้ชิดและหากเกิดขึ้นต้องรีบป้องกัน
ปัญหาแรกคือเรื่องโรคเหี่ยวของสับปะรด โรคเหี่ยวของสับปะรดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัส นะฮะถามว่ามันมีการรักษาไหม ไวรัสมันไม่มีการรักษาครับ มีแต่การป้องกัน ไม่ให้มีการแพร่ระบาดโดย กำจัด แมลงที่เป็นพาหะของไวรัสก็คือเพลี้ยแป้ง นะซึ่งมันจะมีเพลี้ยแป้งสีชมพูกับเพลี้ยแป้งสีเทา ซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสจาก ต้นสับปะรดที่เป็นโรคไปสู่ต้นสับปะรดที่ไม่เป็นโรคเพราะฉะนั้นเราจะต้อง กำจัดเพลี้ยแป้ง สีชมพูกับเพลี้ยแป้งสีเทาโดยใช้ ยาฆ่าแมลง
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
Give me freedom,
รายงานพิเศษ วิเชียร ทรัพย์เจริญบอกชาวตราดใจเย็นๆ ได้ตัวนักเตะครบ 24 คนสิ้นเดือนนี้ นายวิเชียร ทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC กล่าวภายหลังการจบเกมการอุ่นเครื่องระหว่างตราด FC กับชลบุรี FC ว่า นักเตะของตราด FC ชุดนี้มีนักเตะหลายคนที่อยู่ระหว่างการทดสอบฝีเท้า ซึ่งนักเตะหลายคนสามารถโชว์ความสามารถได้เป็นอย่างดี และเป็นนักเตะที่มีอายุน้อย ซึ่งเป็นนโยบายของทางสโมสรที่ต้องการนักเตะระดับนี้มาเล่น ซึ่งยังต้องปรับปรุงในเรื่องของกำลังพลให้มากขึ้น และสามารถวิ่งได้ตลอดทั้งเกม
ก็ผมเรียนว่าที่เคยพูดนะครับเมื่อช้าแล้วก็อย่าด่วน แล้วก็ อยากให้เปลี่ยนแนวเพราะว่า เราทำบอลมา2 ปีเนี่ยเราย่อมรู้ว่าคนตราดชอบแบบไหน นักบอลเนี่ยต้องเล่นทุกคน ไม่ใช่วันนี้ซ้ายดีขวาไม่เล่นเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์ นะครับต้องเล่นทุกคนแล้ววิ่ง บอลไปแล้วต้องมีคนประคองมาซ้ายขวาเพราะนั้นผมคิดว่าต้องใช้ความหนุ่มแล้วก็ปิดความฟิต เพราะนั้นก็จะเห็นว่าผมก็จะเซ็นเฉพาะส่วนคนที่ผมมองว่าฟิต นะครับเพราะนั้นก็ขอให้อดใจ เรา เล่นได้กับทุกทีมถ้าเด็ก พร้อมที่ รวมน้ำใจเขาว่าเขามีแรงนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็บอกน้องๆว่าจะวิ่งเช้ากันกี่โมง นะครับมีกี่คนเอาเท่านั้นก่อนแล้วนายกก็จะหาเติมให้นะครับเพราะนั้นก็ ผมก็มั่นใจว่าบอลจะดูสนุกกว่า
วิเชียรยังกล่าวอีกว่าในส่วนของนักเตะต่างชาติที่มีนักเตะชาวญี่ปุ่น2คนมาเสนอตัวในการทดสอบฝีเท้านั้น ก็สามารถเล่นได้เป็นอย่างดีและอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเซ็นสัญญาในสัปดาห์หน้า
ญี่ปุ่นนี่ที่เขามาเสนอตัวสองคนนี้ก็ ถ้าเป็นที่อื่นเขาคงไม่ให้เราขนาดนี้เขาก็รู้ว่าผมต้องการอย่างไรเขาก็มานอนกับเราเป็น10 วันได้นะครับแล้วก็ให้มั่นใจเพราะนั้นแมตช์นี้อีกแมตช์หนึ่งแล้วก็แมตช์21นะครับถ้าผมมั่นใจผมก็เซ็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้คนตราด ใจเย็นๆนะครับ เด็กหลายคนก็คิดว่า เราเสียบางคนไป แต่คนที่ผมเคยหมายตาไว้ปีที่แล้ว ก็มาเองก็แสดงว่าเรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเรามีพ่อยึดมั่นว่า เราทำบอลด้วยความตั้งใจจริงนะครับแล้วตราดของเรานั้นก็เป็นกองเชียร์ที่ดี คนดูก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น คนถึงงงว่าทีมตราดมาอย่างไง เรามาเพราะความตั้งใจก็อยากให้รอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า การแข่งขันก็ยังไม่แน่นอนในข่าวจะเลื่อนออกไปอีกนะครับเพราะนั้นเรามีเวลาดูเยอะหลังจากทีมอื่น เขาบรรลุข้อตกลงแล้ว บางตัวที่เราอยากได้นะครับท่านเชื่อผมเดี๋ยวทีมตราดมีชื่อเสียงแต่ว่ามีเรื่องเดียวครับทีมตราดไกล ไกลต้องยอมรับว่าไกลบางทีเขาก็มาแล้วเขากลับบ้านหาครอบครัวลำบากนะฮะเพราะนั้นก็เรียนว่า เราจะใช้คนอายุน้อยเยอะนะครับ แล้วก็จะวิ่งแบบที่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นอย่างนี้ยังถือว่าเรายังฟิตไม่จริงนะครับธรรมดาต้องวิ่ง
ด้านวิทยาเหล่าหกุลชื่นชมตราด FC เล่นดี นักเตะหลายคนมีอนาคตติดทีมชาติ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องของตราด FC และชลบุรี FC ถูกจับตามองจากอดีตนักเตะทีมชาติไทย และอดีตดาราเอเชีย ที่เคยไปค้าแข่งกับทีมอาชีพในเยอรมนีมาแล้ว และยังเป็นโค้ชในต่างประเทศทั้งญี่ปุ่นและเวียดนาม รวมถึงโค้ชทีมชาติไทย ล่าสุดได้มาเป็นโค้ชของทีมชลบุรี FC และได้สะท้อนความคิดเห็นในการแข่งขันในครั้งนี้ที่มีต่อนักเตะและทีมตราด FC ด้วย
แรกก็มีผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับกองหลังโดยเฉพาะเซนเตอร์2คนนะครับ ก็เป็น แผงหลังที่แน่นนะครับแล้วก็ อนาคตไกลมากนะองคง รู้สึกจะเบอร์15ครับ ซึ่ง ตรงนั้นถ้า ได้ฝึกซ้อมผมว่ากองหลังชุดนี้จะเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากนะครับ ใหม่ๆที่เห็นอยู่ก็มีผู้ญี่ปุ่น2คนก็คงช่วยทีมได้เยอะครับโดยเฉพาะแดนกลางเปิดลูกได้ดีมากนะซึ่งเป็นผู้เล่นที่ เคยมาร่วมซ้อมกับชลบุรีอยู่แล้วนะครับคือน่าเสียดายที่ว่าชลบุรีมีทั้งอดุลมีทั้งบัมบะมีทั้งคุชิดะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า เขาอยู่ในทีมผมว่าเขาช่วยทีมได้เยอะนะครับเกมรุกความเด็ดขาดในเกมรุกมากกว่านะครับแต่ปีนี้ผมเห็น ญี่ปุ่นมาเล่น2คนเนี่ยผมเชื่อว่าทั้ง2คนมีประสบการณ์อยู่แล้วนะคงช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จได้ในปีนี้ได้ด้วย ก็หลายคนมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับนะคิดว่ามันก็คงอยู่ที่ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันทีมเวิร์กและการจัดการแล้วก็แต่ละเกมเนี่ย โค้ชจะใช้ใครเนี่ยผมคิดว่าถ้าฝึก เกมรับ ให้แน่นขึ้นแล้วก็ เล่น เกมรุกมีความหลากหลายขึ้นไม่ใช่แค่โต้กลับอย่างเดียวนะครับ คือโต้กลับอย่างเดียวเนี่ยมันก็ใช้ได้แค่บางเกมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมรุกอยากเห็นเกมรุกเนี่ยขึ้นไป เจาะตรงกลางบ้างเจาะริมเส้นบ้างเนี่ยนะไม่ใช่แค่โต้กลับอย่างเดียวตรงนี้ คงอยู่ที่โค้ช จะมีเวลาฝึกพวกนี้ไหมถ้าฝึกในส่วนที่ ความเด็ดขาดของโต้กลับแล้วหรือไม่ก็ในส่วนที่ขึ้นไปเล่นเกมรุกในแดนหน้าเนี่ยถ้าทำได้ผมคิดว่าก็จะเป็นทีมที่น่ากลัวในปีฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับ
ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดราชบำรุงเกาะกูด ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 มกราคม 2557 รับจองพระชุดติขยาโน พระครูยานวุฒิการ ท่านกงเตี้ยง เพื่อสมทบทุนพระอุโบสถณวัดราชบำรุง สั่งจองได้ที่วัดราชบำรุง เลขที่ 20/6 หมู่ 2 ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด โทร 084-933-1206 หรือที่เว็บไซต์ www.kokut.org หรือหมายเลขโทรศัพท์ 087-619-3275 ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม 2557 รับวัตถุมงคลหลังวันที่ 15 มกราคม 2557 จังหวัดตราดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่และโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้บริการเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ตำบลวังกระแจะ นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นำหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการต่างๆ จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งทางจังหวัดได้บูรณาการร่วมกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ออกให้บริการประชาชนที่วัดวังกระแจะ หมู่ที่ 6 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยมีประชาชน เกษตรกรในพื้นที่จำนวนมากเข้าร่วมโครงการ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในครั้งนี้ มุ่งให้บริการทางวิชาการแก่เกษตรกร เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ตรงจุด โดยมีกิจกรรมให้บริการมากมายอาทิ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ และคลินิกประมง รวมถึงคลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์ พร้อมทั้งยังออกหน่วยแพทย์ให้บริการตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นนำงานวิจัยของราชการไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่อย่างมีศักยภาพ รวมถึงยังเป็นการช่วยสนับสนุนกระบวนการผลิตของเกษตรกรให้มีคุณภาพ ช่วยให้ผลผลิตของเกษตรกรมีช่องว่างในการจำหน่ายสู่ตลาดได้ง่าย อย่างไรก็ตามการจัดโครงการในครั้งนี้ยังมีการมอบประกาศนียบัตรแม่ผู้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตามโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพื้นที่ตำบลวังกระแจะอสม.ที่ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นหันมาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมรวมถึงการมอบทุนการศึกษา ตำรวจภูธรจังหวัดตราดปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ป้องกันปัญหาอาชญากรรมและเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยว ที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพันตำรวจเอกวุฒิชัยอนันต์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครอพปร.และอาสาสมัครกู้ภัยรวมกำลังพล140 นายออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ 2557 ทั้งนี้สืบเนื่องจากในช่วงเทศกาลปีใหม่มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันซึ่งในช่วงวันดังกล่าวจะมีประชาชนเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาและเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดเป็นจำนวนมากซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งปัญหาด้านการจราจรดังนั้นตำรวจภูธรจังหวัดตราดจึงต้องดำเนินการกวาดล้างอาชญากรรมโดยจะเน้นการป้องกันปราบปรามคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์การปล้นชิงทรัพย์ธนาคารร้านค้าทองร้านอัญมณีสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงร้านสะดวกซื้อหมู่บ้านจัดสรรและที่พักอาศัยอื่นๆเพื่อไม่ให้ปัญหาดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนให้กับสุจริตชน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนชาวตราดและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่รวมถึงเรื่องของการจราจรด้วย ขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่นั้นเพิ่มความถี่ในการออกตรวจตราบ้านให้กับประชาชนเป็นพิเศษ อำเภอคลองใหญ่ประชุมเตรียมความพร้อมรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ 7 วันอันตรายจี้หน่วยงานคุมเข้มความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ ที่ห้องปฏิบัติงานของนายสุทธาธรรมอำนวยสุขนายอำเภอคลองใหญ่ในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น นายธนวุฒิธนากิจกำนันตำบลคลองใหญ่นายพงษ์พัฒน์สินรายปลัดป้องกันอำเภอคลองใหญ่ พันตำรวจโทสุนันท์บัวสิงห์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้ร่วมประชุมเพื่อวางแผนและแนวทางในการแก้ไขปัญหาและลดอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายปีใหม่ 2557 นายสุทธาได้กล่าวย้ำกับผู้เข้าร่วมประชุมว่านโยบายของรัฐบาลและจังหวัดตราดที่ให้ดำเนินการเฝ้าระวังอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายนั้น เนื่องจากอำเภอคลองใหญ่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่เป็นจุดที่สนใจของนักท่องเที่ยวในการเดินทางมา แต่เส้นทางมุ่งสู่อำเภอคลองใหญ่อยู่ระหว่างการซ่อมแซมและปรับปรุงทำให้จะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมจึงขอให้หน่วยงานที่ร่วมรับผิดชอบมีการคุมเข้ม อย่างไรก็ตามในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้มีการตั้งด่านหรือจุดสกัดเพิ่มจากที่มีอยู่เดิมเพื่อเป็นการเฝ้าระวังทั้งถนนสายหลักและสายรองโดยเฉพาะตรวจจับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายจราจรเช่นไม่สวมหมวกหรือเมาแล้วขับขอให้จับกุมทันที ขณะที่ในการตรวจสอบทางด้านการเดินทางทางน้ำขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำดูแลและคุมเข้มตามแนวชายฝั่งด้วย ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีเปิดแพรคุมป้ายและเบิกพระเนตรพระรูปหล่อจำลองพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่ที่พักสงฆ์หาดทรายแดงตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสผู้บัญชาการกองทัพเรือเป็นประธานเปิดแพรคุมป้ายและเบิกพระเนตรพระรูปหล่อจำลองพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งมีพลเรือโทสนธยาน้อยฉายาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือและผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นผู้กล่าวรายงานความเป็นมา รวมถึงวัตถุประสงค์ของงาน ซึ่งมีนายสุทธาธรรมะอำนวยสุขนายอำเภอคลองใหญ่หน่วยทหารในสังกัดนาวิกโยธินพ่อค้าประชาชนในอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วม วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างรูปหล่อจำลองพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนและกองทัพเรือที่มีความเลื่อมใสศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าทหารรวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน สำหรับการจัดสร้างพระรูปหล่อจำลองในครั้งนี้ได้มีการขออนุญาตจากมูลนิธิราชสกุลอาภากรและได้รับอนุญาตจัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม จากนั้นได้ดำเนินการตามลำดับตั้งแต่การประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สถานที่ประดิษฐาน พิธีเททองหลองจำนวนขนาด 19 นิ้ว พิธีมังคลาภิเษกพระรูปหล่อจำลอง 19 นิ้วและเหรียญที่ระลึกโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2556 ถึง 15 กันยายน 2556 จากนั้นได้มีพิธีเททองพระรูปจำลองขนาด2เท่าของพระองค์จริงเมื่อเดือนตุลาคมและเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีพิธีอัญเชิญพระรูปขนาด2เท่าดังกล่าวมาประดิษฐานณจุดที่ทำพิธีในเมื่อวานนี้เนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านครบ 133 ปี พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องเกษตรกรควรเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ตนเองและสัตว์เลี้ยงอย่างเพียงพอเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรวมทั้งควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์อย่าให้มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพราะอาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงปรับตัวไม่ทันและเป็นโรคได้ง่าย นอกจากนี้แล้วเกษตรกรควรใช้น้ำที่เก็บกักไว้ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโอ้โหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719